การเคลื่อนที่ของสัตว์มีกระดูกสันหลัง สัตว์มีกระดูกสันหลังทุกชนิดนะคะ จะมีระบบโครงกระดูก เป็นโครงร่างแข็งภายใน หรือ endoskeleton ค่ะ ทำหน้าที่เป็นทั้งโครงร่างแข็งนะคะ ช่วยค้ำจุนร่างกายให้คงรูปร่างอยู่ได้ แล้วก็ยังช่วยในการเคลื่อนที่อีกด้วยค่ะ สัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ มีทั้งที่อาศัยอยู่ในน้ำแล้วก็บนบกค่ะ นักเรียนคิดว่าสัตว์เหล่านี้มีการเคลื่อนที่ที่เหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเรามาหาคำตอบด้วยกันนะคะ ตัวอย่างของสัตว์มีกระดูกสันหลังชนิดแรกนะคะ ก็คือปลาค่ะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูวิดีโอคลิปการเคลื่อนที่ของปลานะคะ ซึ่งปลาในรูปนี้ค่ะก็คือปลาคาร์ฟนะคะ นักเรียนลองสังเกตว่าขณะที่ปลาว่ายน้ำ ลำตัวของปลาจะมีลักษณะอย่างไร รวมทั้งสังเกตหางแล้วก็ครีบของปลาด้วยค่ะ นอกจากปลาคาร์ฟนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างปลาอีกชนิดหนึ่งค่ะ ก็คือปลาไหลค่ะ ซึ่งจะมีลำตัวยาวนะคะ ในรูปนี้ก็คือปลาไหลมอเล่ค่ะ ปลาที่มีลำตัวยาวอย่างเช่นปลาไหลนะคะ หรือว่ามีลำตัวค่อนข้างยาวอย่างเช่นปลาช่อนแล้วก็ปลาคาร์ฟค่ะ ขณะที่มีการเคลื่อนที่นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าลำตัวจะมีการโค้งงอไปมาค่ะ จากรูปนี้นะคะ จะเห็นว่าลำตัวของปลาค่ะ ก็จะมีการโค้งงอไปมาเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งการโค้งของลำตัวนี้ค่ะ จะเกิดจากการหดตัวแล้วก็คลายตัวของกล้ามเนื้อ แต่ละด้านที่ยึดติดกับกระดูกสันหลังในบริเวณเดียวกันนะคะ ถ้าเราดูจากบริเวณนี้ค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นกระดูกสันหลังค่ะ เมื่อกล้ามเนื้อด้านหนึ่งมีการคลายตัวนะคะ กล้ามเนื้อด้านหนึ่งจะมีการหดตัวค่ะ บริเวณหางที่มีการโค้งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อกล้ามเนื้อด้านหนึ่งหดตัวนะคะ กล้ามเนื้ออีกด้านหนึ่งก็จะมีการคลายตัวค่ะ กล้ามเนื้อในแต่ละส่วนของลำตัวปลานี้นะคะ จะหดตัวไม่พร้อมกันค่ะ โดยจะทยอยจากด้านหัวไปทางด้านหางนะคะ ทำให้เรามองเห็นลำตัวของปลามีลักษณะคล้ายคลื่นค่ะ นอกจากการหดแล้วก็คลายตัวของกล้ามเนื้อจะทำให้ปลาเคลื่อนที่ไปทางข้างหน้าได้แล้วนะคะ ส่วนที่เป็นครีบค่ะ ก็จะมีส่วนช่วยในการเคลื่อนที่ของปลาเช่นเดียวกันนะคะ จากรูปนี้ค่ะ ก็จะมีส่วนที่เป็นครีบอกนะคะ ครีบสะโพก ครีบหลัง แล้วก็ครีบหางค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอคลิปกันนะคะว่าครีบของปลานี้มีส่วนช่วยในการเคลื่อนที่ของปลาอย่างไรค่ะ จะเห็นว่านอกจากปลาจะว่ายน้ำเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วค่ะ ก็ยังสามารถเคลื่อนที่ไปทางซ้ายไปทางขวา หรือว่าเคลื่อนที่ไปด้านบนและด้านล่างได้ด้วยนะคะ โดยการใช้ครีบหลัง ครีบอก และครีบสะโพก ช่วยในการกำหนดทิศทางค่ะ นอกจากรูปร่างของปลาที่มีลักษณะเพรียว เหมาะกับการเคลื่อนที่ในน้ำแล้วที่ผิวหนังของปลาค่ะ ก็จะยังมีเมือกนะคะ ช่วยลดแรงเสียดทานของน้ำขณะเคลื่อนที่ได้อีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ รูปร่างของปลาที่เพรียวนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้ลำตัวของปลาเนี่ยค่ะ มีโอกาสพลิกไปพลิกมาได้ง่ายนะคะ จึงต้องอาศัยครีบต่างๆค่ะ ช่วยในการรักษาสมดุลในการเคลื่อนที่แล้วก็ในการทรงตัวนะคะ ก็จะทำให้ปลาว่ายน้ำได้ดีมากขึ้นค่ะ นักเรียนเคยรับประทานอาหารที่อยู่ในรูปนี้ไหมคะ นี่ก็คือกระเพาะปลาค่ะ แล้วเคยสงสัยไหมคะว่ากระเพาะปลาทำมาจากอะไร ปลาบางชนิดนะคะ จะมีถุงลมหรือว่ากระเพาะลม ภายในมีแก๊สบรรจุอยู่ ทำหน้าที่ควบคุมการลอยหรือว่าจมนะคะ เราสามารถนำถุงลมหรือว่ากระเพาะลมนี้ค่ะ มาใช้ทำอาหารนะคะ โดยนำไปทอด แล้วก็จะเรียกว่ากระเพาะปลาค่ะ นอกจากนี้แล้วก็ยังสามารถนำไปปรุงอาหารอื่นๆได้อีกหลายชนิดนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ ก็คือนกค่ะ ลองสังเกตการบินของนกในวิดีโอคลิปนี้นะคะ นกบินได้ด้วยการกระพือปีกขึ้นลงค่ะ ทำให้เกิดแรงยกและทำให้ลำตัวเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้นะคะ การบินของนกนะคะ จะอาศัยการทำงานของกล้ามเนื้อสองชุดค่ะ ก็คือ กล้ามเนื้อยกปีกนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อกดปีกค่ะ ซึ่งกล้ามเนื้อสองชุดนี้นะคะ จะยึดระหว่างกระดูกโคนปีกแล้วก็กระดูกอกค่ะ จากรูปสองรูปนี้นะคะ ขณะที่นกกำลังบินเมื่อปีกยกขึ้นแล้วก็ปีกกดลงค่ะ กล้ามเนื้อสองชุดทำงานอย่างไร ครูจะให้เวลานักเรียนคิดสิบวินาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันค่ะ ปีกยกขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อยกปีกนี้ค่ะจะหดตัว ส่วนกล้ามเนื้อกดปีกค่ะจะคลายตัวนะคะ ปีกกดลงค่ะ กล้ามเนื้อกดปีกจะหดตัว ส่วนกล้ามเนื้อยกปีกตรงนี้นะคะ ก็จะคลายตัวค่ะ จากรูปนี้ค่ะ เป็นรูปนกที่กำลังบินขึ้นนะคะ โดยเป็นภาพต่อเนื่องกัน สามภาพค่ะ นอกจากการทำงานของกล้ามเนื้อที่ปีกแล้วนะคะ ลักษณะที่เหมาะสมอื่นๆของนก ก็ทำให้นกสามารถบินได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ อย่างเช่น กระดูกที่มีรูพรุนนะคะ จะทำให้มีน้ำหนักเบาค่ะ นี่คือรูปกระดูกของนกนะคะ จะสังเกตว่าภายในค่ะ จะมีลักษณะเป็นรูพรุนนะคะ ขนนกนะคะ จะเป็นลักษณะขนแผงค่ะ มีส่วนประกอบเป็นเคราตินนะคะ มีลักษณะเบาแล้วก็แข็งแรงค่ะ นอกจากนี้แล้ว ขนบริเวณปีกและหางยังทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการทรงตัวแล้วก็ปรับทิศทางการบินด้วยค่ะ
แมวน้ำและเต่าทะเล สัตว์กลุ่มนี้จะมีขาคู่หน้าที่เปลี่ยนแปลงไปมีลักษณะเป็นพาย เรียกว่าฟลิปเปอร์ ช่วยในการพัดโบกร่วมกับส่วนประกอบอื่นๆของร่างกาย ทำให้เคลื่อนที่ในน้ำได้อย่างดีค่ะ เป็ดและกบ ขณะที่เคลื่อนไหวในน้ำจะใช้โครงสร้างที่มีลักษณะเป็นแผ่นบางๆ ยึดติดอยู่ระหว่างนิ้วเท้าช่วยโบกพัดน้ำ ทำให้ลำตัวเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ ซึ่งเรียกว่าเว็บค่ะ ท่ากระโดดของกบจะใช้ขาหลังทั้งสองข้างในการดีดตัวไปข้างหน้าเสือชีต้าเป็นสัตว์สี่เท้าที่วิ่งได้เร็วที่สุดด้วยความเร็วถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงมากโดยเฉพาะกล้ามเนื้อขาหลัง เพราะต้องใช้ในการกระโดด และยังมีกระดูกสันหลังที่มีความโค้งงอ และยืดหยุ่นได้อย่างดี มีขาและช่วงก้าวระหว่างขาหน้ากับขาหลังที่ยาว
เราก็มาถึงช่วงสรุปเนื้อหาภายในบทเรียนนะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลัง มีระบบโครงกระดูกเป็นโครงร่างแข็งภายในค่ะ หรือว่า endoskeleton นะคะ ทำหน้าที่ช่วยค้ำจุนร่างกายและช่วยในการเคลื่อนที่ค่ะ ตัวอย่างการเคลื่อนที่ของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ เช่นปลา ปลาเคลื่อนที่โดยอาศัยการหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อที่ยึดติดอยู่กับกระดูกสันหลังค่ะ โดยที่กล้ามเนื้อทั้งสองข้างนะคะจะทำงานในสภาวะตรงกันข้ามค่ะ นอกจากนี้แล้วปลายังมีครีบอยู่ในตำแหน่งต่างๆนะคะ ช่วยโบกพัดในการเคลื่อนที่แล้วก็ช่วยเกี่ยวกับการทรงตัวด้วยค่ะ นกนะคะจะเคลื่อนที่โดยอาศัยการหดตัวแล้วก็คลายตัวของกล้ามเนื้อกดปีกแล้วก็กล้ามเนื้อยกปีกนะคะ ซึ่งทำงานในสภาวะตรงกันข้ามค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปเรื่องการเคลื่อนที่ของมนุษย์ สวัสดีค่ะ เราก็มาถึงช่วงสรุปเนื้อหาภายในบทเรียนนะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลัง มีระบบโครงกระดูกเป็นโครงร่างแข็งภายในค่ะ หรือว่า endoskeleton นะคะ ทำหน้าที่ช่วยค้ำจุนร่างกายและช่วยในการเคลื่อนที่ค่ะ ตัวอย่างการเคลื่อนที่ของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ เช่นปลา ปลาเคลื่อนที่โดยอาศัยการหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อที่ยึดติดอยู่กับกระดูกสันหลังค่ะ โดยที่กล้ามเนื้อทั้งสองข้างนะคะจะทำงานในสภาวะตรงกันข้ามค่ะ นอกจากนี้แล้วปลายังมีครีบอยู่ในตำแหน่งต่างๆนะคะ ช่วยโบกพัดในการเคลื่อนที่แล้วก็ช่วยเกี่ยวกับการทรงตัวด้วยค่ะ นกนะคะจะเคลื่อนที่โดยอาศัยการหดตัวแล้วก็คลายตัวของกล้ามเนื้อกดปีกแล้วก็กล้ามเนื้อยกปีกนะคะ ซึ่งทำงานในสภาวะตรงกันข้ามค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปเรื่องการเคลื่อนที่ของมนุษย์ สวัสดีค่ะ